ดื้อ ทำอะไรทำไมไม่นอน ฮะ ไอเด้อ ไอเด้อ เดี๋ยวก็ดึงมาเดี๋ยวก็ ล้มทับหัวหรอก ทำไมไม่นอน ฮะ มันจะสามทุ่มแล้วทำไมไม่นอน ฮะ ทำไมไม่นอน หืม จะแม่ จะแม่
มันมันบีบพุง
เดี๋ยวเรา
จะบีบทำไมพุงถามหน่อยเถอะ บักกะนี่เบิงเบิงมันคุมบีบพุงอืมอืมตีเปี้ยตีเปี้ย บีบพุงแม่ทำไม
ทำอะไร
บิดพุงดูสินี่นี่
หืม
ดูมันบีบ
ทำอะไร
ดูดิ
จะถ่ายลง YouTube เนี่ยเนี่ย ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเขาก็เห็นนมโอ๊ย
ดื้อ ไม่ยอมนอนเลยฮะ ดูมันคันหู เหี้ย ดื้อ หึทำไมไม่นอนฮะ ฮะทำไมไม่นอน ฮะ ไอ้ดื้อทำไมไม่นอน ฮะมาคุยกันดิ ฮะเมื่อไหร่จะนอน ฮะ ฮะ